สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นที่ว่ากรอบเรซินคืออะไรนะครับ หลายๆท่านอาจจะมีข้อสงสัยว่ากรอบเรซินกรอบลอย กรอบตีโครง หรือแม้กระทั่งกรอบวิทยาศาสตร์ที่เราเคยรู้จักมาตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ ว่ามันเหมือนกันหรือเปล่า มันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ กรอบที่ทางร้าน Triple P ทำก็คือจะเป็นกรอบเรซินเงานะครับผม นี่ตัวอย่างนะครับ อ่าตัวอย่างกรอบเรซินเงา มีทั้งขอบขาวแล้วก็ขอบดำนะครับ อันนี้เป็นกรอบตัวอย่าง แล้วดูด้านหลังนะครับ คำว่ากรอบลอยเนี่ยก็คือมันจะเป็นแบบนี้ประมาณนี้นะครับ เป็นกรอบลอยตีโครงนะครับ คือคำว่ากรอบลอย กรอบเรซิน กรอบวิทยาศาสตร์ จริงๆแล้วมันเหมือนกันนะครับผม ด้วยตัวงานเนี่ยมันจะเป็นการเคลือบเรซินนะครับ เหมือนเราเคลือบฟิล์มแผ่นบางๆ ลงไปในรูปนะครับผม แล้วก็ตัดขอบ อันนี้จะเป็นขอบขาวนะครับ แล้วก็จะมีขอบสีดำด้วยนะครับผม อ่า นี่ครับเป็นตัวอย่าง ความหนาของทางร้านเนี่ยก็คือจะเลือกใช้ความหนาประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ อันนี้คือด้านสันนะครับผม อันนี้คือตัวรูป สังเกตว่ามันจะมีเงาสะท้อนอยู่ด้านหลังนะครับ เพราะว่าอันนี้เราเลือกใช้เป็นกรอบเรซินที่มันเป็นแบบเงา จริงๆมีกรอบเรซินเงาเรซินด้านนะครับผม จริงๆทางร้านเลือกใช้ที่เป็นกรอบเงา เพราะว่าความสวยงามมันจะดูดูมีมิติกว่านะครับ ด้วยเฉดสีด้วยตัวรูปที่ที่เกิดจากการแต่งภาพของทางร้านทางทีมอาร์ตนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ดูด้านหลังอีกทีนะครับ ด้านหลังของเราจะใช้เป็นในส่วนของห่วงฟันปลานะครับ อันนี้จะเป็นห่วงฟันปลานะครับผม ข้อดีของห่วงฟันปลาก็คือว่ามันจะสามารถขยับเลื่อนซ้ายขวาได้นะครับ แล้วก็มีแถมให้จะเป็นตัวโซ่ เผื่อบางคนอยากใช้โซ่แขวนนะครับผม ก็มีให้เลือก อ่านะครับ ตัวงานจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือชั้นด้านในความลึกของรูปนะครับผม ห่วงฟันปลานะครับ ถ้ายังไงสนใจหรืออยากจะชมสินค้าอย่างอื่นนะครับผมลองสอบถามเข้ามาที่ที่เพจได้นะครับ ทาง Messenger หรือทาง Inbox ของเพจนะครับผมจะมีแอดมินก็คือส่วนหลักๆจะเป็นผมเองที่ตอบนะครับผมถ้ายังไงฝากติดตามผลงานของทาง Triple P ด้วยนะครับ ในหลายๆทีมหลายๆงานหลายๆโปรเจกต์ต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำประมาณนี้นะครับ ถ้ายังไงแล้วเนี่ยสนใจก็ทัก message เข้ามาที่ที่เพจได้เลยนะครับผม โอเค นี่ครับกรอบเมสซี่สวยงามนะครับ ขอบคุณครับ